กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม RIETO เนาะอยู่ดีๆครับผมนะก็มีพี่สาวใจดีเว้ย gift ผลอ่าทีเร็กมาให้ผมเฉยเลยนะผมนะผมก็เลยทำการไปฟาร์ม mastery จนเต็มครับผมนะและอีกอย่างผมก็เลยเป็นสายผลซะด้วยสินะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะก็เลยเกิดคลิปรีวิวคลิปนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ใช่มาตัวเก่าตัวเดิมนะผมนะเพราะผมยังฟาร์มที่นี่ไม่เสร็จเลยนะผมนะตัวเก่าตัวเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมา test แบบไวๆกันเลยดีกว่านะโอเค skill แรกครับผมนะเดี๋ยวขอใช้ไปก่อน skill Z ครับผมนะจะเป็นการฟาดหามันนะไปยังโอเค damage สองพันเก้าร้อยก็น่าจะมีแค่นี้แหละกดค้างก็ก็ไม่น่าจะเพิ่มแล้วเดี๋ยวขอขอลองก่อนขอลองก่อนนะมันไม่ได้อะไรนะมันไม่ได้เยอะเหมือนไอ้ของอะไรนะของผลคิสเนะใช่ป่ะโอเคโอเคก็สองพันเก้าร้อยเหมือนเดิมอ่ะ skill ที่สองผมนะจะเป็นการดูด what กูดูไม่ทันเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คือมันอ่ามันมันเตะผมด้วยล่ะเมื่อเมื่อกี้เอาใหม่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  เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงรอก่อนรอก่อนมารอก่อนโอเคมันเตะไปแล้วสินะมาเตะไปแล้วสินะเดี๋ยว X ครับผมโอเคอันนี้คือกดค้างนะ ห้าพันสอง กดค้างแรงแรงอยู่นะอยู่ที่ ห้าพันสอง โอ้นะ กดค้าง damage อยู่ที่ ห้าพันสอง โอ้ยแต่ผลหานี่ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวผมตีเบา ตีธรรมดาเบาชิบหายเลยนะตีอยู่หกร้อยนะ มาโอเคนะเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งแบบกดคราวนี้ผมจะกดปล่อยนะ สี่พันสามร้อย damage ห่างกันประมาณพันกว่าได้มั้ง damage ห่างกันอยู่ที่ห้า damage ห่างกัน เยอะอยู่นะประมาณห้าร้อยกว่าๆได้อยู่มา skill ที่สามนะ skill C โอ้ย skill C นะกดเปี้ยงโอเคนะ สามพันสามร้อย เหมือนอะไรไม่รู้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มองไม่ทันว่ะมันมันคืออะไรวะอันนี้คือผมไม่อ่าผมไม่ได้เล่นมันมาก่อนด้วยคือกลายว่าจะเอามารีวิวอย่างเดียวเลยนะโอเค มาเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนมา เดี๋ยวขอดูก่อนว่าสมาร์ท skill มันมันจะเป็นยังไงเนาะเมื่อกี้เราดูมุมใกล้ไปแล้วขอดูมุมไกลหน่อยละกัน โอเคเหมือนเป็นหัวทีเล็กแล้วก็พุ่งไปหรือเปล่า เหมือนเป็นหัวทีเล็กแล้วก็พุ่งไปแล้วเดี๋ยวขอกดค้างก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวขอลอง test กดค้างก่อนแล้วกันว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวขอลองกดค้างก่อนก่อนแล้วกันโอเคใกล้มันใกล้ตาแล้วอะโอเค มันใกล้ตาแล้วมาโอเคกดค้างก่อนนะ กดค้างจะเป็นการชาร์จไอ้หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยไม่มีกรงเล็บด้วยมีกรงเล็บด้วยอ่ะมีกรงเล็บดูไกลๆดิดูดูดูไกลดิว่ามันจะเป็นไง ใช่มันเอาอ่ามันแปลงร่างเป็นหัวทีเลยแล้วก็พุ่งไปกัดอะไรประมาณนี้แหละมั้งโอเคแล้วก็ skill อ่า skill ต่อไปนะเป็น skill F มา skill F skill F skill F โอเค skill F มา เดี๋ยวฟับ what what เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 กูพุ่งไปสกายเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ skill F เป็นการพุ่งพุ่งลงเหรอโอเค skill F skill F เป็นการพุ่งแบบพุ่งลงมาเหรอปึ๊บกระโดดตุ้มประมาณนี้นะครับผมนะประมาณ damage แรงไหมกูลืมดูเอาใหม่เอาใหม่ กูลืมดูกูลืมดูมา damage มันแรงไหมโอเค what damage สองสองพันเก้าก็แรงใช้ได้อยู่นะ damage สองพันเก้าผมใช้ได้เลยกดกดค้างแล้วมันจะจะจะเป็นยังไงวะกดค้าง เฮ้ยกดค้างทำแบบนี้ได้โอเคหล่อเท่มากไอ้เหี้ยไม่โดนโอเคช่างหัวมัน ช่างหัวมันไป โอเคป่ะแล้วก็มี skill อีก skill นึงนะซึ่ง skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราไอ้นี่ครับผมนะเรามีหลอดนี้เต็มแล้วนะกดแปลงร่างครับผมนะการแปลงร่างนี่คือบอกเลยหล่อเท่มากครับผมนะคือมึงแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แต่ไม่รู้ว่ามีอุกกาบาตโผล่มาได้ไงครับผมนะแล้วแถมเวลาเราไอ้เนี่ยมันติดพิษยิ่งเราออกห่างเว้ยอ่ะดูดูดูนะดูนะโอเคอ่ะผมจะตีเป็นทีนึงเห็นไหมเจ็ดร้อยนะโอเคพอผมออกห่างใช่ไหมพอผมออกห่างแล้วมันจะติด damage เรื่อยๆผมนะอันนี้คือ damage หวาดกลัวหรือว่า damage อะไรสักอย่างนี่แหละนะ damage นักล่าหรือหวาดกลัวจะไม่ได้ละนะผมนะ มันจะติด damage หวาดกลัวหรือไม่ก็นักล่าอะไรประมาณนี้แหละครับผมนะก็คือติดพิษนั่นเองที่เราออกห่างมันเท่าไหร่ครับผมนะมันก็ยิ่งติดพิษแรงหรือไม่ก็นานเท่านั้นอะไรประมาณนี้ละมั้งโอเคลอง skill แรกครับผมนะ skill แรกครับผมนะโอเค อ่ะเดี๋ยว skill แรกครับผมนะ skill แรกอ่ารอบแรกมันมันเป็นตวัดหางใช่ไหมโอเครอบนี้โอเค ไดโนเสาร์เหมือนไดโนเสาร์กูค้างมาเลยอ่ะโอเคป่ะตวัดหางไปยังโอเคเอ้ยเป็นเป็นการตวัดหางแบบมีเขี้ยวนะโอเคแล้วพอเราเดินเดินออกห่างก่อนนะ damage โอเคเดี๋ยวจะดู damage โดยรวมมาเลยกันมา โอเค damage สี่สี่พันหกนะใช้ได้เลยนี่นะโอเคต่อไปโอเคเฮ้ยมันดูไม่สุดว่ะมันดูไม่สุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันมันดูไม่สุดอะมันมันมันดูไม่สุดขอขอค่าก่อนขอค่าก่อนมันดูไม่สุดอะ โอเคมันดูไม่สุดอะเอาใหม่เอาใหม่มันดูไม่สุดอะเมื่อเมื่อกี้มันมันดูไม่สุดอะ ขอลองก่อนขอลองก่อนมาอ่าเดี๋ยวขอขอดูก่อนแล้วกันมา ปึ๊บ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 โอเคมามาดูกันว่ามันจะโดน damage นานนานแค่ไหนหรืออ่าแรงแค่ไหนครับมาดูกันมาดูกันมาดูกันมา เฮ้ยหกพันเลยเหรอเอาเรื่องนะหกพันแปดเอาว่ะอ่ะแล้วแล้วถ้าจับจับปล่อยแล้วมัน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 จะเป็นไงโอเคจับปล่อย จับปล่อยโอเค จับปล่อย damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่หนอโอเคมาดูกันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกพันหกเดี๋ยวนะมันห่างกันนิดเดียวเองนี่หรือว่ากวกไกลกว่ากันวะเดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมขอ test เดี๋ยวขอ test test หน่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปทางอื่นเดี๋ยวไม่ก็ตายโอเคช่างหัวมันแล้วกันมาโอเคปล่อยปล่อยมันตายไปแล้วกันมา โอเคป่ะ ฮึบฮึบขอดูหน่อย ฮึบอ่ะขอดูรอบรอบแรกก่อนแล้วผมจะวิ่งไปให้ให้ไกลที่สุดอ่ะผมจะวิ่งไปให้ไกลที่สุดมาโอเค ไม่นี่ damage มันเพิ่มได้เรื่อยๆเลยจนกว่าพี่มันจะหายแปดพันห้ายิ่งเราออกห่างไกลแค่ไหน damage มันยิ่งแรงเว้ยนะยิ่งเราออกห่างไกลแค่ไหน damage ยิ่งแรงพิษพิษมันยิ่งแรงเว้ยเฮ้ยของดีนี่ว่าโอเคมามาดู skill C กันครับผมนะ skill C ตอนนี้เป็นยังไงโอเคฮึบโอเคเฮ้ยเป็นการจับฟาดเอ้ยเป็นการกัดฟาดแล้วก็วิ่งครับผมนะวิ่ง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 โอเคแถม R ด้วยว่ะวิ่ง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 โอเคนะโอเคยิ่งวิ่งออกห่างแค่ไหนอะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะอันนี้คือถ้า damage ห้าห้าพันเจ็ดนี่คือการวิ่งออกห่างนะ แต่ถ้าไม่เอาวิ่งออกห่างมันก็จะ damage อ่ะเดี๋ยวจะพยายามยืนอยู่ใกล้ๆมันแล้วกันเนาะยืนอยู่ใกล้ๆมันแล้วกันมา โอเคจับฟาดแล้วก็ประมาณนี้อ่ะ damage สามสามสามพันสาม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 พันกว่า damage จะจะอยู่ที่ที่ประมาณนี้เนาะโอเคพอวิ่งออกห่าง damage ก็ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะถ้าถ้าถ้า damage ตัวนี้นะโอเคมาโอเคอ่าพอเข้าใกล้กับ damage อยู่ที่สี่สี่พันสามประมาณนี้เอานะโอเค damage อยู่ที่สี่สี่พันสามเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหมดก่อนไอ้เหี้ยรอนานด้วยนะโอเคมา skill สุดท้าย skill F ก็หมดนะ skill F รอบรอบแรกมันมันพุ่งใช่ป่ะตอนนี้มันก็น่าจะพุ่งไหมโอเค ตอนนี้มันมันก็น่าจะพุ่งไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่อเท่จัด ติดพิษเรื่อยๆเลยทีนี้มึงติดสองสองตัว เอาใหม่มันมันติดสองสองตัวหัวนะ มันมันติดสองตัวไม่เอาโอเค มาติดสองสองตัวโอเคตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดพิษตาแล้วโอเค มาตัวนั้นเดี๋ยวก็ติดพิษตาแล้วมาโอเค ตูมมันยังไม่ตายหรอมาโอเคมาเดี๋ยวขอลองอีกรอบแล้วกัน skill F อ่ะมันใช้ไกลๆได้ไหม เฮ้ยเวลากระโดดนี่มันแม่งแม่งแม่งมีมี skill สล็อตให้ด้วยอ่ะเดี๋ยว F นะ F What มึงไกลไม่ใช่เหรอวะโดนได้แค่เนี้ย โดนได้แค่เนี้ยเอาใหม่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 เดี๋ยวกูรอตรงตัวนี้เกิดเกิดดีกว่าแม่งจะได้ชัดๆหน่อยมาลองตัวนี้เกิดเกิดดีกว่าเฮ้ยตรงตรงตรงนั้นเกิดตรงนั้นเกิดเอ้ยตรงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเค F อยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะโอเคฮึบตุ๊บเป็นการม้วนตัวไปแล้วก็ระเบิดเขานะ damage สามพันสี่ร้อยนะประมาณนี้ถ้าไม่ลงก็สามประมาณสามสามพันกว่าเหมือนกันส่วนใหญ่ damage มันมันมันจะได้มาเพราะติดพิษซะส่วนใหญ่อะเนาะโอเค damage ส่วนใหญ่มันจะได้มาเพราะเพราะติดพิษครับผมนะถามว่าแรงไหมก็ถ้าเอาเอาจริงๆนะ ลองลองสแปมดูนะโอเคลองปุ๊บแล้วเราก็วิ่งวิ่งหนีดูโอเคไม่รู้ว่าว่ามันจะดองกันได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่า skill มันจะดองกันไหมแต่ส่วนใหญ่มันไม่น่าจะได้มันน่าจะติดแค่ skill นักล่าอย่างเดียวอะ ประมาณนั้นอะนะก็ประมาณนี้แหละนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมนะไม่มีอ่าไม่ไม่มีแบบของของคีคิสเน่ใช่ไหมมีมีโดนกับกับไม่โดนไม่ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ปะอันนี้คือต้องต้องโดนอย่างเดียวผมนะอันนี้คือต้องต้องโดนตัวอย่างเดียวนะโอเคส่วน skill นี้ก็ต้องต้องโดนตัวอย่างเดียวผมนะโอเคประมาณนี้นะส่วนการตีธรรมดาก็ประมาณนี้นะ เห็นว่าเวลาตะคอกนี่คือมันจะโดนตัวอื่นด้วยใช่ปะ มันมันมีไม่ใช่เวลาตะคอกอ่ะมันจะโดนไอ้นี่ด้วยครับผมนะมันจะโดนอ่าเขาเรียกว่าอะไรลิพวกลิลิทานพวกพวกเจ้าทะเลด้วยเนี่ยเวลามันตีไปแล้วแล้วมันตะคอกอ่ะ ดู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 เนี่ยเวลาถึงขั้นตะคอกอ่ะไอ้พวกนี้คือมันจะติดลิทานด้วยแล้วเราเวลาวิ่งออกห่างเลยเว้ยบอกเลยลิทานเลือดลดรัวๆก็ถือว่าของดีใช้ได้อ่ะของดีใช้ได้โอเคนะก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละมั้งสลับผลไดโนเสาร์ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละเนาะการวิ่งนะอันนี้คือผมบอกเลยลงน้ำไม่ได้นะลงน้ำไม่ได้จมจมน้ำจมน้ำวิ่งวิ่งบนน้ำนะครับไดโนเสาร์วิ่งบนน้ำไม่ได้นะครับดูจม นะอันนี้คือผมผมใช้เป็นเผ่าไว้นี่อยู่นะครับแต่ตอนนี้คือจมไปแล้วนะก็น่าจะโดน damage อยู่ครับซึ่งไม่เหมาะกับการล่าลีวิทานเอาประมาณนั้นแหละนะคือ dash ก็งานๆครับผมนะก็ไม่ไม่ได้แรงไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ skill นี่คือแรงมากถ้า พี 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 มึงลองจินตนาการนะว่ามึงแบบเข้าไปเซอร์ไพรส์เขาด้วย skill นี้ใช่ป่ะ What เดี๋ยวนะอะไรวะนั่นอะเดี๋ยวนะ อะไรอะ bug เหรอเอาใหม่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  เอาใหม่ มันจะไกลแค่ไหน มันไกลได้ประมาณนี้อ่ามันไกลได้ได้ประมาณแต่เมื่อกี้กูกูโดดสับต้นไม้แล้วแม่ง skill แม่งไปไกลถึงนู้นเลยดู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 โอเคดูนะโอเค เฮ้ยจริงด้วยมัน bug ได้ มัน bug ได้ทุกคนนะมัน bug ได้เดี๋ยวอ่าดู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 เดี๋ยวผมจะไปอยู่ต้นไม้ต้นนั้นอ่าเดี๋ยวผมจะ bug ใส่ต้นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ไปดูต้นไม้ต้นนั้นโอเค เห็นไหมเห็นไหมมันโดนมันโดนตัวนี้จริงด้วยเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยว่ะแม่ง bug ได้จริงด้วยโอเคก็น่าจะมีอยู่อยู่มานี้แล้วมั้งโอเคนะสำหรับผลในนี้แล้วคุณลืมเปิดฮาคีด้วยสุดยอดมาก <laughs> ช่างมาละกันโอเคนะนะ สำหรับการรีวิวผลทีเร็กก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ละมั้งไม่น่าจะมีอะไรละนะครับไม่น่าจะมีอะไรละนะครับนะก็ข้อดีของมันก็น่าจะเป็นความผิวละมั้งเพราะ skill ส่วนใหญ่เคลื่อนที่ได้นะนะความผิวซีซีแล้วก็ติดพิษประมาณนี้แหละนะครับผมนะโอเคอันนี้คือข้อดีเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับผมนะขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะครับผมนะแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ง่วงนอนมากพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขอโทษด้วย goodbye ครับผมจุ๊บบ๊ายบายครับ